มาดูข้อมาดูหน้า 16 นะครับ พี่เริ่มจากอันนี้ก่อน พี่เริ่มจากอันนี้ก่อน สังเกตว่ามันเป็นอสมการ แต่เป็นดีกรี 3 นะ อันบน เพราะฉะนั้นพี่จะแยกตัวประกอบก่อนนะ การแยกตัวประกอบดีกรี 3 ก็คือจะใช้เขาเรียกหารสังเคราะห์ใช่ไหมที่พี่ได้สอนเมื่อวานนี้นะครับ พี่ใช้หารสังเคราะห์นะ list สัมประสิทธิ์มาก่อนนะ เรียงตามดีกรี เขียนสัมประสิทธิ์ เรียงตามดีกรีครับสี่เหลี่ยมอยู่นี่นะ ตัวที่เอามาใส่สี่เหลี่ยมต้องเป็นตัวประกอบของตัวหลัง ซึ่งตัวหลังเป็นเลข1นะครับ ก็จะมีแค่บวกลบ1เท่านั้นพี่ลองเลข1 2ดึงลงมา2คูณ1นะครับ ได้2บวกกันได้3 3คูณ1ได้3นะฮะ บวกกันได้1 1คูณ1นะได้1บวกกันได้0อ่ะแสดงว่า เลข1เนี่ยถูกต้องละ ตัวนี้นะครับจะต้องเขียนในวงเล็บเครื่องหมายตรงข้าม ส่วนไอ้วงกลม ก็คือตัวที่สัมประสิทธิ์มันจะลดลงไป1โทษที ตัวที่ดีกรีมันจะลดลงไป1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 2x กำลัง2ถูกไหมตัวนี้เป็นกำลัง3ใช่ไหมตรงนี้จะเหลือกำลัง2ตัวนี้กำลัง2ตัวนี้จะเหลือกำลัง1ตัวนี้กำลัง1ตัวนี้จะเหลือกำลัง0นะครับอันนี้ก็บวกด้วย 3x แล้วบวกด้วย1นะฮะแล้วก็มากกว่าเท่ากับ0แบบนี้ ต่อมาเราจะแยกตัวนี้นะเราจะแยกตัวนี้นะครับเป็น2วงเล็บ มันก็จะกลายเป็น2x x 1 1บวกทั้งคู่ใช่ไหม บวกทั้งคู่นะฮะแล้วก็มากกว่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นตอนนี้ ตัวบนเนี่ยพี่ได้ละ3วงเล็บนะฮะ ถ้าใครยังไม่คล่องนะครับหมายถึงว่า ยัง ใช้หารสังเคราะห์ไม่คล่องเนี่ยลองย้อนกลับไปดูวิดีโอทีนี้พี่จะมาแยกตัวล่างนะครับตัวล่างเป็นดีกรี2นะก็จะแยกแบบปกติเนาะที่เราเคยเรียนกัน x x 3 1บวกลบ จบละ สังเกตไหมว่าข้างบนเป็นก้อนเห็นไหมข้างบนมี3ก้อนข้างล่างมี2ก้อน มีอสมการอยู่ตรงกลางแล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็นเลข0นะครับพี่ตัดก่อนนะตัวนี้ตัดทิ้งตัด มันจะเหลือ2ก้อนบนกับ1ก้อนล่างนะครับ พี่ยกก้อนล่างขึ้นไว้ข้างบนครับ จะกลายเป็น x บวก3 2x บวก1แล้วก็ x บวก1นะครับเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ0ตัวนี้คือสมการหลักของเรา แต่อย่าลืมว่าเมื่อเราเนี่ยเอาตัวล่างขึ้นข้างบนเนี่ยมันต้องมีการโน้ตนะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะโน้ตไว้ก่อนว่าตัวส่วนเนี่ยต้องไม่เป็น0 x บวก3ต้องไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x ต้องไม่เท่ากับลบ3แต่สิ่งที่มัน น่าอัศจรรย์คืออะไรรู้ไหม แม้กระทั่งตัวที่เราตัดทิ้งไปแล้วครับอย่างเช่น x ลบ1เนี่ยเราตัดทิ้งไปแล้ว เราก็ต้องเอามาเขียนโน้ตด้วยนะ เราก็ต้องเอามาเขียนโน้ตด้วย x ลบ1ก็ต้องไม่เท่ากับ0คือตัวส่วนเนี่ยห้ามเป็น0เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือ x ต้องไม่เท่ากับ1 x ต้องไม่เท่ากับ1เรียบร้อยทีนี้ ต่อมาเนี่ยเราจะเอา คำตอบที่เรามีเนี่ยเอาไปพลอตลงใน เส้นจำนวนนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยหาคำตอบนิดนึงนะครับตัวเนี้ยมันจะได้คำตอบทั้งหมด3ตัว ก็คือลบ3ถูกไหมลบ3มาจากวงเล็บที่1นะครับ แล้วก็ลบ1ส่วน2แล้วก็ลบ1ได้คำตอบ3ตัวเราจะเอาคำตอบตัวนี้มาพลอตลงบนกราฟ เส้นจำนวนนะครับเรียงจากน้อยไปหามาก หลังจากนั้นสังเกตนะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องหมายอะไร มากกว่าเนาะฝั่งหนึ่งเป็น0นะครับเราจะแบ่งช่วงนะครับขวาสุดเริ่มจากบวกขึ้นก่อนบวกลบบวกลบแล้วตัวนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่า ฉะนั้นเราจะเอาช่วงบวกนะครับช่วงบวกในเส้นนี้จะมี2ช่วงนะครับอย่าลืมนะมันเป็นมากกว่าเท่ากับด้วยเห็นไหมมันมีเท่ากับด้วย มันมีเท่ากับด้วยเราต้องวงทึบนะนี่วงทึบฟึบ ช่วงบวก ฟึบ ฟึบมานี่อ่ะแรงเงา แรงเงา อันนี้ก็คืออะไรอันนี้ก็คือช่วงใช่ไหมช่วงที่เราได้แต่มันยังไม่ใช่คำตอบนะเราต้องเอา สิ่งที่เราได้เนี่ยไปเช็คกับโน้ตก่อน โน้ตบอกว่า x ต้องไม่เท่ากับลบ3เรามาดูในคำตอบของเรา ว่ามีลบ3หรือไม่ เนี่ยน้องจะเห็นเห็นไหมมันวงทึบที่3เห็นไหม โทษทีมันวงทึบที่ลบ3เห็นไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าในคำตอบของเรามีลบ3ด้วยพี่ต้องเอาออกนะคือพี่จะไม่เอาลบ3ก็โปร่ง ฟึบโปร่งไว้ ห้ามเป็นลบ3เพราะถ้าเป็นลบ3เมื่อไหร่อ่ะส่วนจะเป็น0ต่อมา x ต้องไม่เท่ากับ1เราก็ต้องมาพิจารณาอีกว่าในคำตอบของเราเนี่ยมีเลข1ไหมซึ่งน้องอาจบางคนอาจจะดูไม่ออก นะว่ามันมีหรือไม่มีนะพี่บอกให้ คำตอบของเรามีเลข1ด้วยเลข1จะอยู่แถวๆนี้นี่แถวๆนี้เห็นไหมเส้นตรงมาลากผ่านเลข1ไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่เอาเลข1ครับมันจะต้องโป่งไว้ วิ่งมาแล้วก็โป่งที่เลข1วิ่งมาแล้วโป่งที่เลข1นะ แล้วก็วิ่งต่อฟืบไปแบบนี้ อันนี้แหละถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเดี๋ยวพี่จะเขียนด้านบนนะเดี๋ยวพี่จะเขียนด้านบน คำตอบที่จะได้นะครับมันจะได้แบบนี้นะครับเปิดลบ3ปิดลบ1นะครับ หนึ่งช่วงนะแล้ว union คือเอาทั้งหมดใช่ไหมครับ union กับปิดลบ1ส่วน2เปิด1ต่อมา union เปิด1จนถึง Infinity เปิดแบบนี้ นี่คือคำตอบของเรานะครับ นี่คือคำตอบของเรา ก็เหมือนถ้าเกิดเราดูในช่วงใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นเนี่ยช่วงนี้เห็นไหมช่วงเอาดูตามที่พี่ชี้นะ อันเนี้ยก็จะเป็น อันนี้เห็นไหม แล้วก็ตรงเนี้ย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 ก็จะเป็นอันกลาง แล้วก็เนี่ยหลังจากเลข1ไปตัวเนี้ยจะเป็นอันท้าย ข้อนี้ยิ่งง่ายเลย แยกตัวประกอบอย่างเดียว แยกตัวประกอบอย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้เป็น5ไหมลอง5ก่อน5 5อันนี้ก็เป็น2กับ1ใช่ไหมบวกทั้งคู่ใช่ไหมครับ ถูกไหมใกล้คูณใกล้ได้เป็น 5x ไกลคูณไกลได้เป็น 10x ใช่ไหมบวกกันได้ 15x เนี่ยได้พจน์กลางนะครับ จบแล้วเนี่ยคือคำตอบนี่คือสมการหลักของเราละ ที่เหลือก็คือหาคำตอบนะ คำตอบที่จะได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ x เท่ากับ -1/5 กับ -2/5 เขียนคำตอบ ลงบนเส้นจำนวนเรียงจากน้อยสุดไปหามากสุด แบ่งช่วงนะ ขวาเป็นบวกขึ้นก่อน เลือกช่วงสังเกตว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับ มากกว่าเราเอาช่วงบวกครับ มากกว่าเท่ากับด้วยนะเห็นไหมต้องเป็นวงทึบ ช่วงบวกเท่านั้น หลังจากนั้นแรงเงาเลือกช่วง สังเกตคำตอบมี2ช่วงนะครับ ข้อนี้ลองสังเกตดูว่ามันจะไม่มีโน้ตเห็นไหม เพราะอะไรมันถึงไม่มีโน้ต เนื่องจากมันไม่มีตัวส่วนถูกไหมครับ มันมีแต่ตัวข้างบนใช่ไหมตัวส่วนไม่มีนะ มันก็เลยไม่มีโน้ตนะข้อนี้ เขียนคำตอบออกมาก็จะได้เป็น ปิด -2/5 จนถึง infinity นะครับ union ปิด -1/5 จนถึง infinity ครับ นี่ตอบแบบนี้